สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเตรียมปลดล็อกชีวิตครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะสิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บไปคิดมาก เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศแปดไม้เท้านะคะ อ่า เป็นไพ่ซัน Happy Scholar Hermit นะคะ เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้า สิบถ้วยนะคะ หกดาบ Temperance แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรืออาจจะมีการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะ เราอาจจะต้องทำในสิ่งที่เราไม่คุ้นเคย ทำสิ่งที่เราไม่เคยทำ แต่ถ้าสิ่งนั้นมันทำให้คุณเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะ เราก็ต้องเลือกที่จะทำนะคะ เราอาจจะทำในสิ่งที่เราไม่รักไม่ชอบนะ แต่มันอาจจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นก็ได้นะคะ บางคนอาจจะทำเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนนะ เก็บเงินเพื่อไปทำตามความฝันก็ได้ สิ่งที่เรารักที่เราชอบอาจจะได้ทำช้าหน่อยนะคะ แต่เชื่อเลยว่านะคุณก็จะสามารถทำตามความฝันทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้นะคะ เป็นดวงชะตาที่กำลังจะปลดล็อกจากขีดจำกัดอะไรบางอย่าง อย่างเช่นการที่คุณได้ทำงานหรือมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันยากขึ้น มันเหมือนเป็นการได้ challenge ความสามารถของตัวคุณ จริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะคะ แต่ถ้าคุณได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่เนี่ย มันก็ทำให้คุณได้เค้นศักยภาพในตัวคุณออกมานะ จนคุณอาจจะรู้สึกทึ่งนะกับความสามารถของคุณก็ได้ คุณอาจจะได้ค้นพบพรสวรรค์ใหม่ๆค้นพบในสิ่งที่คุณชอบอีกหนึ่งอย่างก็ได้นะคะ เหมือนคุณได้ ปลดล็อกความกลัว ปลดล็อกความไม่แน่ใจในตัวคุณให้มันออกไป แปรเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจ กล้าคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาความโลเล ความไม่แน่ใจ ความสับสนกับบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีไปก็ได้ มันก็เลยทำให้คุณอยากจะมีความกล้าหาญขึ้นนะคะ เหมือนทลายความกลัว ทลายความโลเลใจออกไป แปรเปลี่ยนเป็นความมั่นใจนะ ก็จะทำให้คุณทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องปรับตัว แล้วก็ต้องทำอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าอาจจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้คุณได้เจอเพื่อนใหม่ หรือคุณจะได้รู้ว่าใครจริงใจกับคุณ หรือคนที่คิดไม่ดีกับคุณก็ได้ เหมือนคุณจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง ได้เห็นธาตุแท้ของใครบางคนก็ได้นะว่าใครดีหรือไม่ดีนะ คนดีคุณก็เก็บรักษาไว้ ส่วนคนที่ไม่ดี คนที่เป็น toxic คนที่เป็นแบบเหมือนคนคิดลบ คุณก็ถอยห่างออกมา เหมือนเป็นการได้คัดสรรนะ คนดีๆให้อยู่กับคุณ แล้วก็คนไม่ดีก็จะถูกปัดเป่าออกไปก็ได้นะคะ ไพ่หกดาบ มันเหมือนเป็นสถานการณ์ของการปลดล็อกความรู้สึกแย่ออกไปจากชีวิตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความทุกข์ใจ ความไม่สบายใจ หรือคุณอาจจะมีเรื่องที่อึดอัดใจ อยากพูด อยากระบาย อยากมีใครสักคนหนึ่งที่รับฟังคุณเข้าใจในตัวคุณมากขึ้นนะ ซึ่งก็จะมีคนเข้ามาเป็นกำลังใจคอยอยู่เคียงข้างคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณเองนะ มีไพ่สิบถ้วยนะคะ เป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อน เป็นคนรักก็ได้ คนที่ใกล้ชิดกับคุณนะ เป็นคนที่คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ที่คอยช่วยเหลือ คอยส่งเสริม คอย support นะ บางทีการที่มีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจคุณรับฟังในสิ่งที่มันไม่สบายใจต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้คุณเหมือนรู้สึกโล่งใจ สบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นพลังบวก ทำให้คุณกลับมามีพลัง มีไฟ มีแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น เหมือนเป็นคนที่เข้ามาปลดล็อกความทุกข์ภายในใจ แล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นความสุขที่มันจะเข้ามาแทนที่นะคะ เนี่ยมีเรื่องให้ต้องบุกต้องลุยด้วย ใครที่กำลังเตรียมตัวแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน อาจจะอยู่ในช่วงของการประเมินผลงานอยู่ก็ได้ ช่วงทดลองงาน ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีความเครียดนะคะ ตัวเราก็มีความคาดหวังกับตัวเรานะองค์กรบริษัทก็อาจจะกดดันเราด้วยนะ ซึ่งเราจงก้าวข้ามความกดดันนั้น แปลเปลี่ยนเป็นความขยันหมั่นเพียร หมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เติมเต็มความรู้ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะทำให้คุณนะผ่านโปรได้รับการพิจารณาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะถ้าเรายิ่งกดดันตัวเองเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราทำผลงานออกมาไม่ดีก็ได้ แล้วก็ขอให้คุณปรับตัวกับสถานที่ใหม่ๆ รู้จักการเข้าหาคน รู้จักการใช้คำพูดการสื่อสาร ซึ่งมันส่งผลดีมากๆ โดยเฉพาะการการปรับตัวเข้าหาคน คือเราอยู่ในสังคมที่หลากหลายนะคะ เราก็ต้องทำงานกับคนหมู่มาก งานบางงานมันก็ไม่สามารถทำคนเดียวสำเร็จได้ ก็ต้องทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะ ซึ่งเราก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักการใช้คำพูดใช้วาทศิลป์นะคะ ที่จะทำให้การทำงานนั้นมันก็ราบรื่นประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ ในบางครั้งอ่ะเราก็ต้องเอาความเป็นตัวเองออกไปนะลดอีโก้ตัวเองลงบ้างนะคะ มันก็จะทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตาแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีมากมายด้วยสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัว อาจจะด้วยทะเลาะกันนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะไม่ใช่แค่คนในครอบครัว อาจจะเป็นคนรักเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ คืออาจจะถึงคราวที่ต้อง หันหน้ามาคุยกัน คุยกันด้วยเหตุและผลนะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้จะดีกว่านะคะ บางทีการที่คุณได้ปรับความเข้าใจกับคนในครอบครัว มันก็เป็นการได้ปลดล็อกความอึดอัดใจ ความไม่สบายใจออกไปนะแปลเปลี่ยนเป็น ความสุข ความสบายอกสบายใจมากขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนได้ปลดล็อกสิ่งที่มันอึดอัดภายในใจได้พูดได้ระบายนะบางทีการได้ปรับความเข้าใจกันเนี่ย มันจะทำให้ต่างคนต่างมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ถ้าไม่พูดนี่ก็ไม่รู้นะคะว่าคิดอย่างไรหรือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะในในบางสถานการณ์เราอาจจะต้องรู้จักการปรับตัวรู้จักการที่จะพูดหรือการสื่อสารนะเพื่อสร้างความเข้าใจนะในสังคมที่เราอยู่นะคะไพ่ Hermit เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะค้นพบนะพรสวรรค์ใหม่ๆในตัวคุณก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะมีไอเดียที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์อะไรที่ที่มันจะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จก็ได้ดังนั้นหากเรามีอะไร มีความคิดอะไรดีๆก็ต้อง มีความกล้าที่จะนำเสนอออกไปนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าเออคงไม่มีใครเห็นด้วยกับเรานะคะนะอย่าเพิ่งคิดในแง่ลบ บางทีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจจะเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะนะจงเชื่อมั่นใน ตัวเราเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไปพัฒนาด้านความรู้ความสามารถ หรือไปฝึกฝนในทักษะอื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงาน การประกอบอาชีพต่างๆ ให้มันดีเพิ่มมากขึ้นนะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะไพ่ยังสื่อว่าในบางครั้งเราอาจจะทำงานหนักเกินไป หรืออาจจะหมดพลังกับเรื่องของงานนะคะ จนอาจจะหมด passion ในการทำงาน เราควรที่จะแบ่งเวลาไปเที่ยวบ้างนะจัดสรรเวลาให้มันลงตัวใช้ชีวิตที่มันตึงเกินไป มันก็จะอาจจะสร้างความ อึดอัดใจหรือความเครียดได้นะยิ่งความเครียดนี่ก็อย่าให้มันเกิดขึ้นนานเกินไป เพราะเดี๋ยวมันอาจจะส่งผลเสียได้ เอาตัวเองไปเที่ยวบ้างนะคะ เหมือนแบบให้เราได้ผ่อนคลาย มันเหมือนได้ปลดล็อกจากปัญหาด้วยนะบางทีตอนที่เราทำงานเจอปัญหาเรื่องงานเนี่ย เราอาจจะคิดหาวิธีแก้แก้ไขปัญหาต่างๆไม่ได้ แต่พอเราได้ไปเที่ยว ได้ไปคุยกับเพื่อน ได้ไปอยู่กับคนที่คุณรู้สึกดีด้วยเนี่ย อาจจะทำให้คุณคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาได้นะทำให้คุณเหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็ได้นะคะบางทีปัญหาที่เราเจอเจอถ้าคนอื่นแนะนำบอกเราเนี่ยก็อาจจะง่ายนิดเดียวก็ได้นะคะนะก็ผ่อนคลายสมองบ้างออกไปเที่ยวไปทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ balance นะชีวิตให้ดี มันก็จะทำให้คุณมีความสุขนะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ มีไพ่ซันด้วยนะคุณจะเห็นแสงสว่างของชีวิตนะคะ แม้ในวันที่คุณรู้สึกมืดมนไร้ซึ่งหนทาง มีปัญหามีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นมากมาย ก็จงพยายาม เติมพลังใจให้กับตัวคุณให้มากๆนะแล้วยิ่งมีไพ่ซันด้วยนะคะ มันมักจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นที่ปลายทางเสมอ ดังนั้นเราจงมีความหวังในทุกๆเรื่องนะคะ แม้ว่าบางเรื่องมันอาจจะดูยากเป็นไปไม่ได้ แต่เชื่อเถอะว่าตราบใดที่เรายังคงมีกำลังใจ ยังคงมีความหวังนะสิ่งที่คุณปรารถนามันก็สามารถที่จะเป็นจริงได้นะคะ ก็ขอให้คุณพยายามปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด อยากจะให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ ถ้าเราคิดบวกนะเลิกคิดลบ เลิกสนใจในสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตเนี่ย ชีวิตมันมันดีขึ้นเยอะเลยนะคะ หรือการที่คุณสามารถปล่อยวางกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นได้เนี่ย มันก็จะมีอะไรดีๆนะเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียว เลิกยึดติดกับความผิดพลาดในอดีตนะคะ อยู่กับปัจจุบันเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองนะ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะอย่างแน่นอนนะคะ มีไพ่พระพิฆเนศด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณ ได้ไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิทำสิ่งที่ เหมือนเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ บางทีการที่เรา มีสติมีสมาธิเนี่ยมันทำมันทำให้คุณได้ รู้แจ้งเห็นจริง หรืออาจจะบรรลุอะไรบางอย่าง มีความคิดที่เหมือนตกผลึกนะคะทำให้ เกิดความคิดดีๆ หรือเป็นการปลดล็อก ความรู้ปลดล็อกสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยกลัว เคยไม่กล้าทำในอดีตก็ได้นะคะ แปลเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญความมุ่งมั่นตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะก็ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆเรื่องนะคะ แม้ว่าบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันก็อาจจะนำพาคุณไปสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ